ไปยิมครั้งเดียวก็คงไม่ทำให้ร่างกายฟิตขึ้น และถ้าร่างกายเรายังต้องใช้เวลา แล้วทำไมเราถึงไม่ให้เวลากับใจของเราบ้างกันนะ หลายคนมาพบกับนักจิตวิทยาค่ะ ก็มีคำถามว่าแค่มาคุยบางทีก็ไม่เห็นช่วยอะไรเลย หรือบางทีเข้ามาก็รู้สึกว่าแย่เหมือนเดิม จริง ๆ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้ผิดเลยนะคะ เพราะสุขภาพใจไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นได้ด้วยตา และนักจิตวิทยาไม่ใช่คนที่มีเวทมนต์ เราเป็นแค่คนที่พร้อมเดินไปด้วยกันกับคุณ เพื่อซ่อมแซมใจที่ไม่มีใครมองเห็น ลองคิดภาพตามดูนะคะ คนที่กระดูกหักค่ะ ก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟูจนกว่าจะถึงเวลาเดินได้ แล้วแผลใจที่ซ่อนอยู่มานาน มันต้องใช้กี่ครั้งกันนะ ถึงจะฟื้นฟูได้คะ การบำบัดค่ะไม่ใช่คำตอบในทันที แต่มันคือพื้นที่ที่จะทำให้คุณค่อยๆ กลับมาเชื่อมั่นในตัวคุณเอง เป็นที่ที่ความรู้สึกจะไม่ถูกตัดสิน และคุณจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมบางบาดแผล มันถึงฝังแน่น จนใจต้องร้องขอให้มีใครสักคนคอยเข้าใจ และถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจหลังเข้ามาพูดคุยปรึกษา ให้ถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์นะคะว่า เราให้เวลากับใจตัวเราเองมากพอหรือยัง ถ้าคุณเหนื่อยสับสน หรืออยากรู้ว่าใจคุณกำลังบอกอะไร ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองค่อยๆ กลับมาแข็งแรง และถ้าใจยังไม่ไหว ก็ยังมีนักจิตวิทยาคอยอยู่ตรงนี้ ที่ Mental Well Clinic เราพร้อมให้คุณฝึกใจในแบบที่คุณเป็นค่ะ